ไปเอาน้ำมาให้ข้าสิข้ารู้สึกคอแห้ง
เฮ้ยพวกเจ้าน่ะ เอาน้ำให้ท่านหน่อยสิ อ้าวหลุย ไปไหนมาเนี่ย
มันก็ไปเรื่อยแหละ
กินน้ำชาก่อนกินน้ำชาก่อนกินน้ำชาก่อน
ว่าจะมา นั่งคุยกับแกเนี่ย
กินน้ำชาก่อนนะ
<laughs> อองลีนี่นายคิดจริงจังดีแล้วเหรอ ทำไมเราสองคนต้องไปสนใจแรงงานพวกนั้นด้วย
ก็เพราะสังคมแบบนี้ไงหลุยมันจะพังลงนายไม่เห็นหรอเรากำลังอยู่ในโลก ที่คนชั้นสูงไร้ประโยชน์ คนที่ทำงานหนักคือคนที่ควรได้รับความยกย่อง แต่เรากลับปล่อยให้เขาอะ ลำบากอยู่ข้างล่างอะหลุย
แต่ระเบียบสังคมมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดทำไมนายต้องเปลี่ยนมันด้วย
ถ้าเราต้องการให้สังคมเจริญก้าวหน้า คนมีความสามารถต้องมีอำนาจ ไม่ใช่คนที่เกิดมาใน ครอบครัวที่ร่ำรวยเหรอ หลุย
ท่านเป็นใคร ท่านมาทำอะไรที่นี่
ข้าเชื่อองลี ข้ามาที่นี่ เพื่อดูว่าพวกเจ้าเผชิญอะไรกันบ้าง
<laughs> คุณอยากรู้จริง ๆ เหรอ ชีวิตพวกเราไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นหรอก ทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำ ได้รับค่าแรงเพียงแค่พอซื้อขนมปัง
มันไม่ควรเป็นแบบนี้ ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าควรได้รับโอกาส และการดูแลที่ดี พวกเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เข้ามาได้
ท่านไม่ต้องเครียดไปหรอก ข้านำยาและน้ำมาให้
ใจมาก
บางทีความคิดของท่าน ในยุคนี้ผู้คนอาจจะยังไม่เข้าใจ
เฮ้ย ข้าก็คิดเช่นนั้น แต่ถ้าข้าหยุดฝัน ใครเป็นคนสร้างสังคมใหม่ให้ข้าล่ะ
ไม่แน่ว่า ความคิดของท่านในวันนี้ในอนาคตจะต้องไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน
เฮ้ย ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป
หัวหน้าครับแนวคิดของเซนต์ซิมอนเนี่ยเปลี่ยนวิธีที่เรามองสังคมได้จริงๆเลย คนที่สร้างคุณค่าให้กับสังคมเนี่ยควรได้รับการยกย่องไม่ใช่แค่ผู้ถือสืบทอดมรดกครับ
ใช่เราต้องสร้างระบบให้ทุกคน ตามความสามารถไม่ใช่ตามชนชั้น โอเคครับ ผมนะครับตามที่คุณบอกครับ
แนวคิดหลักของสังคมนิยมนะครับก็คือสังคมนิยมเนี่ยจะถือว่าเป็นสังคมหรือชุมชนที่เป็นเจ้าของทุนและปัจจัยการผลิตร่วมกัน เอกชนจะไม่มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินบางอย่างครับก็เช่นพวกที่ดินหรือทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็สังคมนิยมอาจจะไม่ถือกำไรเป็นสิ่งจูงใจ เป้าหมายของสังคมนิยมก็คือจะให้เน้นผลประโยชน์ของสังคม ก็คือสังคมนิยมต้องการแบ่งสินทรัพย์และรายได้ให้เป็นไปโดยยุติธรรมหรือว่าต้องการความเสมอภาคในสังคมครับ แล้วก็จะไม่มีพลังตลาดที่บังคับให้เกิดการผลิตก็คือ ปฏิเสธเซลอ รัฐบาลเนี่ยต้องดำเนินธุรกิจเป็นกิจการขนาดใหญ่เช่นสาธารณูปโภคต่างๆครับ ต่อไปก็จะเป็น แนวคิดสังคมนิยมที่เป็นฐานของความคิดนักคิดปัจจุบันครับก็คือการพัฒนากฎหมายแรงงานที่ส่งเสริมระบบทุนนิยมเช่นกฎหมายแรงงานคุ้มครองสวัสดิภาพแรงงานระบบสหกรณ์ต่างๆครับ แนวทางการป้องกันการผูกขาดก็คือห้ามเอกชนเนี่ยถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรือว่ากิจการใหญ่ๆของประเทศเพื่อความเสมอภาคแนวคิดสังคมนิยมจะทำให้เกิดความเจริญเติบโต ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ